ไป Come on Bella Bella come on มาเด้อ Come on อือหือเดิน เดินตามเหมือนหมาเลย นี่มันแมวนะนี่ไม่ใช่หมานะ นี่มันแมวนะไม่ใช่หมานะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คนแล้ว เอ๊ะไปไหนวะ ตามเหมือนหมาเลย สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พี่กุ้งจะพาไปเก็บ ไอ้ หญ้า หญ้าเอ็นยืดมาทำชานะจ๊ะทุกคน วันนี้พี่กุ้งก็อยู่แถวบ้านอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละจ้าบ่แม่นอยู่ไสดอก <laughs> พาพายาง ฝนกระตก อีเบลากะยางตามก้นปั่นหมา หมากับบ่แม่นงึดหลาย แมวคักๆย่างไปตามก้น <laughs> มาเด้อเบลาเอ้ย มาบน มาเด้อ เบลาเบลามา Come on you don't see a baby before or children come on ไม่เคยเห็น เด็กมันไม่ได้ออกมาโอ้โหพวกเรามีแคท มาเด้อ เด้อ <laughs> หูหูตั้งทำไมหูตั้งแบบนั้น Very bad ค่ะ You follow me about thirty minutes still following สามสิบนาทีละยังตามอยู่เลย Oh you wanna come in ไอ้ you still wanna come in come on มาเด้อ มาหรือเปล่าอะ ดูดิ จะมาไหมเออมาเว้ยมาเฉยเว้ย เออถ้าไม่มีคนมาเว้ย แปลกว่ะ มาเด้อมาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาเด้อ โอ้แมวตัวนั้นน่ะ มาเด้อ มาเด้อ ตามมาเลยตามมาเลย ตามมาเลยโอ้ยแมวอะไรตามเหมือนหมาเลย มาเด้อ <laughs> Come on Come on we go for walk allow if you going
That worked, Bella.
ดูดิเนี่ยผ่านมาเป็นชั่วโมงเบลล่ายังเดินตามไม่หยุดเลยจ้าทุกคน เบิ่งเอาโลดแมวข่อยคือหมาบ่ แมวอีหยังคือมาคือหมาแท้บุย เบิ่งแหน่บลูเบอร์รี่ เบิ่งหน่วยบักใหญ่ๆ ใหญ่ๆใหญ่ๆไม่กล้าไปเก็บเด้อมีน้ำอ่ะไปเบลล่าไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปแล้วไปตรงนู้นก็อ้อมไปนู้นกลับเลย อ่ะบอ มาเด้อ เดินตามมา Are we go back? Are you coming? เห็นคนหยุดเลย กลับไปทางนั้นเปะ Are we go back? Come on. Bella, come on. Go back. มาเด้อ เบลล่า มาเด้อ วิ่ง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  วิ่ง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 เปะเปะวิ่ง วิ่ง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  มาเด้อมาเด้อ
Come on, come on.
มาเด้อ วิ่ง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  วิ่ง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  เบิ่งงึดหลายสุผู้สุคน แมวอีหยังตามคนคือหมานี่ งึดหลายเด้นี่งึดงึดแฮง งึดจนหัวสิแตก Come on I'm running I'm running Come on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 
They're gone now, Bella.
มาเด้อ
No, they, they're gone now. She run.
มาเด้อ มาเด้อ กลับไปถึงบ้านกินปลาตายเลยบัดนี้มันหิว <laughs> มันยังไม่ได้กินข้าวไม่ใช่เหรอหรือมันกินยัง ไป ไปใส่ไปใส่ Come on อันนี้มาเลย วันนี้ Come on เด้อ <laughs> เบิ่งกันเด้อพ่อแม่พี่น้องแมวข่อย Come on เบลล่ามาเด้อ Come on เบลล่า มาเด้อ <laughs>
There's a pigeon over there, Bella.
อันนี้คือตัวผู้มันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง หญ้าเอ็นยืดตัวผู้มัน กอใหญ่ๆก็ ตัวผู้มัน แล้วก็ที่เห็นอยู่หั้นก็คือ ผักขี้เหล็กฝรั่งเด้อจ้ะ คนไทยเรากินกัน ขมๆคือกัน ไปถึงบ้านเขาแล้วเด้อ นี่ก็บ้านพี่กุ้งเด้อจ้า มาเด้อ มาแม่ ลมแฮงอย่างขนาดพุ่นน่ะ นะเข้าบ้าน มาเด้อ เข้าบ้านเด้อมาเด้อ เข้าบ้านเด้อ
มันเห็นกินหญ้าแม่
ฮะ
Let's go, Bella. Keep going. Let's go. Let's go. Let's go. It's all right, Bella. It's okay. It's all right. มันเห็นจิงจ้า
ตอนนี้เบลล่ากันถ่าเข้าประตูเลยจ้ะถึงเฮือนแล้ว sit down เลยนี่นั่งถ่าเลยแหละเบิ่งดูผู้ใดว่ามันแมวหรือหมานี่เบิ่งเอา อ้าวโก พุ่น พุ่นน่ะ อาหารมึงอย่าพุ่นอย่ามาเรื่องมากอยู่หั่น กิน